สวัสดีครับ อยู่กับผมนุกกี้ขยี้เป้านะครับ กลับมาเจอกันนะครับในเพจราคาคุยนะครับ ผมก็ฝากติดตามเพจราคาคุยไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กูรูทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะเกมลีกกลับมาแล้วครับผมนะฮะหลังจากเว้นวรรคนะครับให้กับฟุตบอลยูโรนะครับผมตอนนี้ลีกต่างๆ ก็กลับมาเตะกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ ผมก็มีทัศนะมาให้หนึ่งคู่เหมือนเคยนะครับผมนะซึ่งผมเลือกคู่นี้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่า น่าจะถูกใจแฟนบอลที่ชอบอะไรต่อๆแน่นอนนะครับ ผมก็คู่นี้เป็น ฟุตบอลลีกนะครับของพรีเมียร์ลีกก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดนะครับนัดที่แล้วเจอกันที่บ้านวัตฟอร์ดนะครับแมนยูบุกไปเชือดถึงถิ่นได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมนะฮะนัดนี้ถ้าดูความพร้อมของวัตฟอร์ดก่อนนะครับผมนะฮะก็ผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีอะไรมากนะครับผมก็น่าจะจัดผู้เล่นชุดดีที่สุดได้นะครับมี เจ็บอยู่ สองสาม ตัวแต่ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรนะครับผมนะฮะซึ่งวัตฟอร์ดนะครับตามข้อมูลแล้วเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยคือไม่โอเคเลยนะครับผมนะฮะและการเล่นเป็นทีมเยือนเจอกับ top six นะครับตอนนี้เจอไปแล้วสี่ทีมนะครับโดนหมดทุกทีมครับไม่ว่าจะเป็นซิตี้อาร์เซนอลนะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือสเปอร์เนี่ย วัตฟอร์ดไปเยือนแพ้ทุกนัดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ขนาดเล่นในบ้านเนี่ยยังโดนเชลซีเชือดเลยนะครับผมเหลือแค่ตอนนี้ที่ต้องมาเยือนแมนยูและเยือนเชลซีเท่านั้นนะครับสำหรับวัตฟอร์ดแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะโดนแมนยูอีกนะครับผมนะฮะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับจากที่ผู้เล่นเจ็บถอนตัวจากทีมชาตินะครับข่าวอัปเดตล่าสุดคือผู้เล่นทุกคนน่าจะฟิตพร้อมที่จะลงเชือดวัตฟอร์ดในนัดนี้นะครับผมนะฮะผมดูว่าโอ้โหเนี่ยสถิติสามปีหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะรวดไม่ว่าจะเป็นทีมเยือนหรือเจ้าบ้านนะครับผมแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นแบบนี้นะฮะโอเล่กุน่าโซชานะครับก็มีข่าวใกล้จะ แต่งตั้งเป็นกุนซือถาวรของแมนยูด้วยนะครับก็น่าจะกลับมาทำผลงานได้ดีนะครับหลังจากสะดุดไปสองเกมนะครับผมก่อนเกมทีมชาติด้วยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยโอเล่กุน่าโซชานะฮะน่าจะจัดทัพได้เต็มที่นะครับและสามารถเอาชนะวัตฟอร์ดได้ไม่ยากแล้วดูจากแฮนดิแคปสองลูกต้องมีนะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ